สวัสดีครับพบกับผมพลังนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาอัปเดตงานภารกิจของเราในเดือนนี้นะครับในเดือนที่ผ่านมานะครับมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พระเจ้าทำในชุมชนของเราสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับที่จะถึงนี้มีหนึ่งโรงเรียนที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือโรงเรียน Worship and Pray ดี ที เอส ก็เชื่อจริงๆว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่นักเรียนทุกคนนะครับจะได้ลงลึกไปกับพระเจ้านะครับแล้วก็มีประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนะครับในตลอดทั้ง สาม เดือนนี้รวมถึง สาม เดือนในการออกไปประกาศ ทุกๆวันอังคารตอนบ่ายนะครับเราก็จะมีโอกาสในการที่จะออกไปยังชุมชนตำบลในเมืองที่เราอยู่นี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่เราได้ออกไปอธิษฐานเผื่อชุมชนที่เราอยู่ แล้วก็ทำสงครามฝ่ายวิญญาณแล้วก็ประกาศกับผู้คนนะครับทุกช่วงเย็นวันพฤหัสนะครับ เรามีการออกไปประกาศที่มหาวิทยาลัยนะครับ อย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับเนาะก็เราได้ไปที่ราชภัฏเชียงใหม่นะครับในเดือนที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงที่ปิดเทอมนะครับก็ไม่ค่อยมีนักศึกษาเท่าไหร่แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่เราได้พบกับน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่เล่นฟุตบอล เรามีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้าให้กับเขา แล้วก็อธิษฐานเผื่อน้องเขาแล้วก็ใช้เวลาด้วยกันกับน้องเขาในการเล่นฟุตบอลด้วยกันรวมถึงในการที่เราได้ไปเจอกับนักศึกษาบางคนยามหรือแม่บ้านภารโรงต่างๆนะครับก็มีโอกาสที่ดีที่เราได้แบ่งปันคำพยานชีวิตเรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานเผื่อพวกเขานะครับในอาทิตย์นี้เรามีฟุตบอล summer camp นะครับสำหรับน้องๆนะครับก็มีน้องๆที่ร่วมกับเราประมาณ สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราได้ใช้เวลากับน้องๆแบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็น้องๆหลายๆคนได้มีโอกาสในการฟังเสียงของพระเจ้านะครับเนาะว่าพระเจ้าตรัสอะไรกับเขาแล้วก็วาดรูปออกมานะครับแล้วเรามองไปถึงสำหรับในอนาคตนะครับโฟกัสในการที่จะ training มากขึ้นสร้างสาวกกับน้องเหล่านี้มากขึ้นรวมถึงการแข่งขันอยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับเร็วๆนี้นะครับที่เบสชุมชนของเรานะครับก็จะมีหลักสูตร Mini เอส บี เอส เกิดขึ้นนะครับเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับสี่อาทิตย์สำหรับพี่น้องคนไหนที่สนใจอยากจะเรียนพระคัมภีร์นะครับในระยะสั้นนะครับเนาะก็หนุนใจอย่างมากเลยนะครับประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเดือนที่เจ็ดเดือนเจ็ดนี้นะครับมีอีกหนึ่งโรงเรียน ดี ที เอส ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับชื่อว่า Go ดี ที เอส ใน ดี ที เอส นี้นะครับก็จะโฟกัสในการทำงาน mission นะครับและผมเชื่อจริงๆว่าพระเจ้าเรียกคนหนุ่มสาวนะครับให้ออกมารับใช้พระเจ้ามากขึ้นนะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนหรือเป็นใครก็ตามนะครับเชื่อว่าพระเจ้าต้องการจะใช้คนรุ่นใหม่มากขึ้นรวมถึงผู้เชื่อที่รักพระองค์นะครับในการที่จะทำให้พระเจ้าเป็นที่รู้จักตอนนี้นะครับผมมีช่องทางในการที่เพื่อนๆจะสามารถสนับสนุนผมได้มากขึ้นนะครับนอกจากบัญชีธนาคารปกติของผมแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่โอนเงินมาจากต่างประเทศนะครับเพื่อนๆสามารถโอนผ่าน Wise ได้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนที่เป็นสัญชาติอเมริกันนะครับเนาะและก็อยากจะมีส่วนในการถวายให้กับผมรวมถึงอยากที่อยากจะได้ในส่วนของการลดหย่อนภาษีนะครับเนาะผมก็จะมีช่องทางให้กับเพื่อนๆที่สามารถเข้าไปแล้วก็มีส่วนในการที่ถวายให้ผมได้นะครับเนาะตามนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับเนาะก็อยากประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้นะครับเว็บไซต์ของเรามีแล้วนะครับเนาะก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปได้ในเว็บไซต์ Khun Palang ดอท คอม นะครับในนั้นนะครับก็จะมีเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่ผมได้ออกไปทำภารกิจข้ามวัฒนธรรมนะครับรวมถึงคำพยานต่างๆไม่ว่าจะเป็น สิ่งต่างๆที่ผมเจอในอดีต หรือสิ่งที่ผมต้องต่อสู้อยู่ในเวลานี้ หรือว่าสิ่งต่างๆนะครับ รวมถึงอ่าอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับ ก็คือการทำวิดีโอนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนำไปใช้ในการให้เกิดประโยชน์และก็เป็นพระพรให้กับผู้อื่นอีกมากมายนะครับเนาะโอเคนะครับเนาะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับเนาะบ๊ายบาย